ลืมคาว เขานัดวันที่ 1 ธันวาบ่ได้ไปซ้ำ ก็สิไปพุ้นละ ปีใหม่พุ้นละ กลับบ้าน กลับลพบุรีกับอุดรสองบ้าน กลับเทิงบ้านอุดร กลับเทิงบ้านลพบุรี ลพบุรีก็ไป อุดรก็ไป ไปสองหม่อง ไปสองบ้าน สองบ้าน สองหม่อง พี่น้อง ไปอุดรก็ไป ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อ มาครับเพื่อนๆ กำลังกินข้าว <laughs> ต้มปลา <laughs> ต้มปลานิล <laughs> โอ้ มันตาแซ่บสิต้มปลานิลนะ ประเด็นบ่ได้กินต้มปลาจักเทื่อ แต่พัดมาอยู่นี่ กินแต่แนวอื่น บ่เคยได้กินต้มปลาจักเทื่อ อยู่นำเขาเจ้า บ่ได้เฮ็ดกินตามสบายเจ้าของเนาะ พู้นไปอยู่บ้านพู้นละ จั่งค่อยสิไปหาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านพู้นละ คือหมุนติ้วๆ จั่งซี้เนาะ เนาะ นี่เนาะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจ ว่าหันยาวยาวมากโอ้ยดีใจเบิด <laughs> ยาวมาแต่ละ22 23 24 25เนาะพี่น้องเนาะ Happy birthday to you.